นะครับ และสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้สิ่งสุดท้ายนะครับ ก็คือยางรถของเรานะครับ โดยปกตินะครับ ยางรถของเรานะครับ อายุการใช้งานจะอยู่ที่ สามถึงห้า ปีนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ นี่นะครับ มันจะมี ฟันที่ผลิตอยู่นะครับ โดยจะมี สามสิบเก้า ยี่สิบ นะครับ สามสิบเก้า นี่นะครับ จะหมายถึง สัปดาห์ที่ผลิตนะครับ ส่วน ยี่สิบ นี่จะเป็น ปีคริสตศักราชนะครับ ที่ผลิตนะครับ ครับผม สุดท้ายนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวผู้ขับขี่เองนะครับ ไม่ว่ารถเราจะพร้อมใช้งานแค่ไหน แต่ว่าถ้าผู้ขับขี่ไม่พร้อมก็เป็นอันตรายต่อบุคคลในท้องถนนนะครับ ทางที่ดีก็ง่วงไม่ขับหรือมีบุคคลที่จะมาคอยเปลี่ยนเรานะครับ เวลาเราเดินทางไกลนะครับ ครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ